ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
บางรักนะครับเป็นผู้จัดการให้การสนับสนุนด้วยครับนายตำรวจรักมวยแล้วครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบทิศบางรักที่จังหวัดกาญจนบุรีนักชกในดวงใจชื่นชอบครูมวยของเขาครับอดีตนักชกดังก็คือพลังเพชรสอสีทองเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ ยี่สิบเจ็ดครั้งชนะสิบห้าแพ้สิบสองครั้งครับ
เอาละครับวันนี้ดูว่าตีโต้นี่มาดุเลยนะครับสามไฟหลังนั้นชนะน็อกรวดนะครับสามไฟ นะวันนี้มาดูนะครับจะเก็บใช้ได้อีกไฟหรือเปล่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยแน่นอนนะครับเป็นรองทางด้านเด่นเพชรแน่นะครับแต่ได้รูปร่างแล้วก็ความหนักความแรงนี่แหละครับ โอ้โหเปิดเกมมานี่เดินเบียดเลยนะครับทั้งแข้งขวาหมัดขวา มาเจอกับมวย ชกในเกมตั้งรับนะครับแข้งซ้ายโอ้ดูนะครับเริ่มจะใช้ความใหญ่บทแล้วนะครับตีโต้เบียดเข้าไปวงใน พยายามจะเบียดจะกดลงมาแต่ว่ายังตีกันไม่ถนัดนะครับกรรมการแยกก่อน แบบนี้นี่สนุกแน่นะครับเด่นเพชรนี่ก็ไม่ตกใจนะครับรุ่นพี่กระดูกมวยนั้นเก๋าเกมอยู่แล้วนะครับคอยบังคอยโต้ด้วยซ้ายแต่ว่าตีโต้นั้นเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาหมัดขวาออกได้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ
แข้งขวาหมัดขวามาอีกแล้วครับเจอแข้งซ้ายของเด่นเพชรนะครับ เด่นเพชรหรือว่าไกรฤทธิ์แล้วครับนี่มีซ้ายตบครับ ด้านล่างน้ำเงินนะครับที่ชูมือนะครับคุณพ่อเขาครับ คุณพ่อพลังเพชรลูกชายเด่นเพชรครับ คุณพ่อก็เป็นครูมวยอยู่ที่ค่ายไกรศิลภพบ็อกซิ่งด้วยนะครับที่กาญจนบุรีครับ ในครับก็พยายามกดลงมาครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
ตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไต่ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้วก็เรียนแจ้งครับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยครับของ Toyota K Motor ครับรับประกันเครื่องยนต์แปดปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีกสิบปีนะครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับนึกถึง Toyota นึกถึง K Motor ครับ
ดูว่าเด่นเพชรเองก็ต้องขยันโต้เหมือนกันนะครับโอ้ตีโต้นี่ค่อยๆขยับเข้าไปมวยขวาครับแต่ฮุกซ้ายตัดลำตัวนั้นทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าตีโต้ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับเอาเบียดเข้าไปนี่นะครับลำตัวมาอีกแล้วทำท่าจะหยุดทำท่าจะชำเลืองมองพี่เลี้ยงเหมือนกันนะครับเด่นเพชรโดนตัดลำตัวเข้าไป ตีโต้ออกมาผ่อนเกมเอาจะเปิดโอกาสให้เด่นเพชรนั้นขยับออกแข้งซ้ายได้หรือเปล่านะครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับซ้าย เริ่มจะออกได้เข้าเป้าเหมือนกันนะครับซ้ายของเด่นเพชร
มาครับ ตีโต้ขยับครับ แข้งขวามาเตะจอล่างคืน ก็พยายามเดินทำเดินออกตลอดนะครับตีโต้ครับขณะที่เด่นเพชรเองก็เถียงเถียงทุกดอกเหมือนกันครับล้วงลำตัวมาครับลูกลำตัวนี่แหละครับลูกลำตัวนี่แหละครับต่อยหน้าแทงแทงขวาครับ ตีโต้ ผลักออกครับไม่จับด้วยครับวงในเด่นเพชร เล็กกว่าเขาอะครับ แข้งขวาครับตีโต้ครับ เอาหมัดซ้ายครับชิงกระแทกไว้ก่อนครับเด่นเพชร แข้งซ้ายจับได้เกี่ยวได้แทงเลยครับมียกแทงมีเดินถีบครับหมัดหนึ่งสองครับต่อยหน้าต่อยท้องช่วงปลายครับ ช่วงปลายยกที่สองครับ เด้งมาก็ตีคืนครับ กดนิดนึง
ไว้ดมคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายนะครับพร้อมด้วยสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
ดูว่าตีโต้นี่ชกมาเพียงแปดครั้งนะครับวันนี้เจอกระดูกขัดมันเลยนะครับก็พยายามจะเบียดจะชนอยู่ตลอดนะครับและอาวุธนั้นก็ออกได้หนักๆแรงๆด้วยอยู่ที่ว่าเด่นเพชรเองต้องขยันโต้นะครับไปรับเยอะไม่ได้นะครับโดยเฉพาะลูกตัดลำตัวแล้วก็แข้งขวานะครับของตีโต้นี่ออกได้หนักๆเอามาดูนะครับมียาฉีดหนึ่งแสนบาทด้วยนะครับ ให้กับเด่นเพชรต้องขยันออกให้มากกว่านี้ครับโอ้โดนอีกแล้วโดนของนะครับรูปร่าง จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับเก๋าเกมกว่านะครับแต่ต้องขยันออกไปยืนรับเยอะนี่ไม่ดีแล้วครับเด่นเพชร
อ้าวข้างหลังกวักเลยครับ <laughs> แหมพี่จินเจเจครับกวักบอกให้เดินต่อครับ หมัดหนึ่งสองครับ ตีโต้ เด่นเพชรก็รอตั้งรับกับทางครับแข้งซ้ายรอทำการอยู่แล้ว เนี่ยแต่ว่าแหมเจอตีโต้แกซวบเข้าให้ก่อนครับ อ้าวเสียบมาก่อนครับ เสียบซ้ายมาครับตีโต้พยายามบิดพยายามบิดแล้วก็นี่ครับ เทเอาจนได้ครับ
ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมด้วยทางคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
ยาฉีดนี่ขยับมาเป็น สองแสน บาทแล้วนะครับทีมงานนี่สั่งให้ เด่นเพชรนี่เดินนะครับโอ้เดินออกซ้ายแต่ว่าต้องขยันออกกว่านี้ตีโต้นี่มาชิงเดินก่อนด้วยแข้งขวายาวๆหลุดหลวมไม่ได้เอามาดูกันนะครับว่าซ้ายต้องทำงานให้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าอยากรับเงินอัดฉีด สองแสน บาทนะครับโอ้เสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เอาขยับเข้าไปซ้ายอีกแล้วถ้าเดินช้านี่จะหลงแข้งได้อย่างที่บอกนะครับ
อ่าหมัดครับ ในขึ้นคอแต่ว่านี่ครับแหมลูกตียังตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ แทงเข้าไปเสียบเข้าไปครับตีโต้ครับ ตีโต้เด้ง เด่นเพชรพยายามเสียบโต้แทงสวนครับ นี่ครับก้าวแทงก้าวแทงเลยครับยาวซะอย่างครับนาย นายพยายามเด้งเข้าไปตีเข้าไปครับ เด่นเพชรก็มีลูกแหม ตีสู้เหมือนกันครับ แกก็เร่งเร่งผ่อนผ่อนนะครับ เอาแทงเข้าไปครับ ตีโต้ ขึ้นคอได้เด้งครับ วงในนี่ใหญ่ครับแล้วดูจังหวะล็อกครับ แหมในนี่ ล็อกคอได้ครับแหมเหนียวเลยครับเป็นสามเหลี่ยมเลยครับ พยายามเร่งเดินแล้วครับพยายามเร่งเดินแล้วครับ ถนัดหรือเปล่าจังหวะนี้เอามา
ออแกไนเซอร์หาดใหญ่และน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับ
เอาละครับต้นยกสี่นั้นถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเด่นเพชรแต่พอปะทะไปแล้วนะครับวงในตีโต้อาศัยความใหญ่นะครับบทปล้ำในไปเรื่อยมาดูยกนี้นะครับยาฉีดนี่ขยับเป็นหนึ่งล้านบาทเลยนะครับเอาทีมงานก็สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับต้องฮึดแล้วละครับ พยายามจะเบียดเข้าไป เตะซ้ายต่อยซ้ายตีโต้กาดไม่ตกด้วยนะครับออกมาคุมเกมดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ ดูหมัดหน้าไม่ตกนะครับแล้วก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้พอเข้าในก็ล็อกไว้ก่อนทำให้เด่นเพชรเองพยายามจะฮึดจะเดินต่อยหมัดก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วล่ะครับ
ยกห้าครับยกสุดท้ายครับ นี่ครับพยายามมีมีหมัดมาครับเด่นเพชรครับ
ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีสวยงามทั้งคู่แล้วครับ จบใบที่สาม มุมแดงครับตีโต้เพชรยินดีอาคาเดมี่โอ้โหวันนี้แหมคว้าชัยสวยเลย
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี